วันนี้เก่งมากใช่ไหมลูกเก่งมากใช่ไหม โอ้โหวันนี้อะไรดีมากเลย มีมะม่วงกินแล้ววันเนี้ย เดี๋ยวพี่โยนให้อีกนะพี่โยนให้อีกนะ หอมไหมลูกหอมไหมมะม่วงหอมไหม มะม่วงหอมไหม วันนี้รถไถพี่พานมา standby เลย <laughs> เรียบร้อย เขาบอกไม่ให้นอนก็นึกว่ายุให้นอนเถอะ อ่ะนั่งแทนก็ได้
โอ้ย
เออ
โอ้ยนอนดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอาแล้วพี่ถามไปฉีดยาแล้วถามไปฉีดยาแล้วเร็ว โอ้โอ้โอ้
โดนฉีดยาแล้ว คนอยู่ก็เอาไม่อยู่
<laughs> เอาถามฉีดยาแล้วนะ นอนน่ะ เอาไม่อยู่หรอกขา <laughs> ก็กูจะนอน <laughs> ก็กูเจ็บอ่ะเมื่อยอ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวจะได้ล้างขาเลย งานฝีมือ <laughs> เรื่องอะไรของผู้ช่วย เต็นนะฮะโอ้ งานฝีมือ
ดีเรียนกพอมา
กำลังโม อะไร
ใช่
อุปกรณ์กันแผลกดทับเหรอ
ใช่ก็
ให้โค้ก
ใช่ แต่เน้นก็คือจะซื้อเป็นผลไม้มาก็ได้แต่ว่าถ้า
หวานหอมอร่อย
อ๋อเก็บไว้ที่ต้นปาล์ม หมดยัง
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวมันจะได้ไม่พ่นโคลนใส่หมอ อ่ะ
ยัง ที่ปากอยู่เลยพี่
มันโอ้ยงั้นละหมอ มันเหน็บไว้ มันก็เอายัดไปเรื่อยๆ
เหมือนง่วง
เดี๋ยวถ้าอยากกิน
เยอะไหมเปล่า
ม่วงไปนะเอาชมพูชมพูก็
เอ้า โอ้ยจากผสมนี่
ม่วงไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่หมอผมสังเกตมันผสมทุกอย่างไม่เมื่อแต่พอมาตรงนี้มันสะดุ้ง
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ
ชมพู
ใช่ตรงเนื้อบางๆอ่ะมันเจ็บอยู่แล้ว
ข้างบนดำๆที่หนา
โอ้ยขาถือมือขาแล้วข้างหน้า
แต่พอมันเต็มมันก็จะดีขึ้น ของยี่ห้อนี้ไม่ค่อยหนาพี่เพราะว่าจะไม่ติด
เก็บไว้นะ
เล็บมันก็เริ่มสั้น
มันก็เริ่มหนาแล้วนะหมอเนาะ
ข้างหน้ามันหนาแล้วแต่เหลือข้างหลัง
ดูแล้วดูปาก
เล็บมันก็เริ่มแข็งขึ้นแล้วแหละ ดูแล้วไม่
ปากก็อมมะม่วงอยู่
หน้าทำได้ไงโอ้โหดูขนาด
เออมันเจ็บน่ะเขาจี้เขาเจ็บ
รู้ได้ไง นี่ครับ มันมีหัวไง มันมีหัว อ๋อมันเจ็บแล้วครับพี่มันเจ็บ
มันเจ็บ โข
เจ็บตรงยางครับ
ไหนหมอเดี๋ยวมันจะจับยัดปากเองค่ะ <laughs> มะม่วงเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนะ
เอามาหนุนไหม โอ๊ยโอ๊ยเกา
เกาเท้า
เกาเล็บก็กำลังงอก อ๋อเล็บมันก็กำลังแข็งก็เจ็บมาเลยค่ะ
ใช่หมอ พี่เมื่อวันก่อนที่ว่า หมอไปติดปลอกคอที่ตราดอ่ะ มันนอนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เอางวงคำแผลมันค่ะคำที่ฝ่าเท้าอ่ะ
อย่าเพิ่งหมุนมันจะยิ่งเป็นแผลที่ตัวนะ อ๋อเนี่ยดันทางนู้นแล้วก็ลุกเลย ต้องใส่ถุงมือด้วย นี่โอ้ย พลาดเลย
หลุดนะครับมอง
ว้าว ข้างล่างนั่นเอาอีกป่ะ
ทำซอกด้วยในซอกด้วย
เสร็จแล้วลุกเร็ว ลุกไหม
ข้างล่างเอาเยิ้มๆเลย